สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาพบกับรักต่างวัยคือเก่านะครับมื้อนี้ก็มาช้าหน่อยนึงครับผมมื้อนี้ ผมก็พักผ่อนครับผมพักผ่อนผม ปวดหัวนะครับเนาะ ปวดหัวผมตากแดดเมื่อวานนี่ ผมเฮ็ด สวนเนาะครับเนาะหลายอย่างอยู่ครับผม มื้อนี้ผมก็ มาถ่ายเนาะครับเนาะผมก็เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ ก็สิรดน้ำอีกเสร็จแล้วก็สิ หว่าน โห้ยโอ้แม่น โห้ยปุ๋ยนะครับผม เนาะ ครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมสิ ถ่ายเป็นกล้องหลังให้เนาะครับเนาะจักหน่อยเมียผมก็มา สิไปหว่านอาหารปลานะครับผมนี่ ครับผม มื้อนี้ผมสิเฮ็ดหยังเนาะครับไปเบิ่งกันครับผม สวัสดีครับ ครับนี่ผมก็เป็นแปลงผักนะครับผม ผมก็เฮ็ดเสร็จแล้วอันนั้นก็ เป็น ไม้อัดนะครับผม ผมสิมาเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ ให้ FC เดานะครับเนาะผมสิมาเฮ็ดหยังเนาะเดี๋ยวผมสิ ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งครับ ย่าน คนย่างมาแล้วมาเหยียบนะครับเหยียบผักเหยียบหยัง ต้องมีทางย่างนะครับเนาะกันพร้อมนะครับเนาะ ครับ นี่ผมก็หดว่าสิหดน้ำอีกครับนี่หดน้ำแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับผมเป็นฝุ่นนะครับผม เห็นไหมครับฝุ่น ครับเดี๋ยวผมสิมาตี แป้นก่อนเด้อครับบัดนี้ ครับเดี๋ยวหาหม่องตั้งกล้องก่อนเนาะครับเนาะ อาจสิบ่ค่อยได้ยินเสียงนะครับเนาะผมได้ตั้งกล้องอยู่เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมสิลองตีบ้างครับผม
ครับผม อาจสิบ่ค่อยได้เว้านะครับเนาะเพราะว่าบ่มีคนบ่มีไมค์นะครับผมก็เลยต้องพากย์เนาะครับเนาะ ครับ ตัวที่ผมสิเฮ็ดนี่ก็คือไม้อัดนะครับผม เอามาเฮ็ดแบบ ตามที่เรามีนะครับเนาะตามที่เรามี ครับผม เพราะว่า ย้านเพิ่นสิเอาถิ้มผมก็เลยเอามาเฮ็ดแปลงผักเนาะ ครับเอามาออกแบบเฮ็ดเนาะครับเนาะ จักมันสิออกมาแบบใดครับผมก็ไปติดตามเบิ่งกันครับผม เนาะ ตอนนี้ก็มันสิค่ำเนาะครับผม ผมก็เลยต้องฟ้าวเนาะถึงสิ พรวนดินอีกรอบหนึ่งครับเมื่อวานนี้ผมพรวนไป3รอบ4รอบครับผม เสร็จแล้วผมก็ จั่งรดน้ำเสร็จแล้วผมก็จั่ง กลับ ไปพักผ่อนเนาะครับเนาะเมื่อวานนี้ มันค่ำก่อน ก็เลยมื้อนี้ก็ ผมพักผ่อนครับมื้อนี้ ตื่นมาผมก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เสร็จแล้วมีเวลาผมก็เลยมา เฮ็ดต่อครับ
ไม้อัดอันนี้ก็คงบ่ได้เปื่อยง่ายดอกเนาะครับเนาะ กันแนว คนเหยียบ นะครับ
ครับก็เฮ็ดต่อครับผม ก็ค่อยเฮ็ดไปครับผมตะปูก็ตะปูบ่ค่อยยาวเนาะ มื้ออื่นผมค่อยไปเบิ่งตะปูยาวเนาะครับผม ผมก็สิมาตีอีกรอบหนึ่งครับเพื่อมันแน่นเสร็จแล้วก็สิเหลาไม้ เสร็จแล้วก็ตีตอกลงไปครับผมให้มันแน่นนะครับเนาะ เสร็จแล้วผมก็สิมาเฮ็ดแปลงผักอีกครับผมอีกสามแปลงนะครับเนาะ ต่อลงมาอีกครับผมเสร็จแล้วผมก็สิเอาไม้ไผ่เนี่ย มาต่อเสร็จแล้วก็เฮ็ดเป็นรั้วนะครับผมออกแบบแบบจินตนาการนะครับเนาะ ครับ ก็ตอนนี้ก็ ลองเอาไม้อัดครับผมมาต่อกันเบิ่ง ครับเสร็จแล้วมันเป็นจั่งใดผมก็เลย เอาตีครับผมมันต้องใช้เวลาเนาะ ผมก็เลยต้องได้พากย์นะครับเนาะ ถ้าซั่นนี่ FC ก็สิเบิ่งแบบ จั่งใดอะ แบบบ่มีคนพากย์ครับ มันเงียบเนาะครับเนาะ FC อาจสิเบื่อเนาะครับผม ผมก็เลยต้องมาพากย์เนาะครับ ก็ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมรักต่างวัย Channel เนาะ ครับผม ผมก็สิสู้ต่อไปนะครับเนาะ เพื่อครอบครัวนะครับผมเนาะผมกับเมียเนาะ และEQ หรือ พี่น้องนะครับเนาะ ครับ ข้าวก็สิได้เกี่ยวครับข้าวก็ได้ จักสิ คุยกับเมียใหม่ครับผมว่าสิเอาแบบใด นะครับเนาะสิเกี่ยวเอาบ่หรือว่า สิไปเอิ้นพี่น้องมาเกี่ยวซอยบ่หรือว่าจั่งใดนะ นี่แหละก็ไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ สิเป็นมื้อใดเนาะครับเนาะ ครับผม
มาเลเซียส่งโจรจะน้องชอบไหม
ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นมุมใหม่นะครับเนาะ ครับผม มาครับ พอเราประกอบแล้ว มาตอกเบิ่งครับบัด ครับ มาตอกเพื่อให้มันแน่นนะครับผม ยามเราเหยียบ มันสิบ่ได้กระเดิงกระดับเนาะ ครับผม เสร็จแล้วผมก็สิตีดินเข้านะครับผม ดินขอบเนาะ ครับ ตอนนี้ผมก็หาตะปูอยู่ ตะปูก็มันสั้นนะครับผม มันก็เลยหายากครับผม ก็เลยตี บาไปก่อนครับ แผ่นละดอกนะครับผม ทั้งปลายเสร็จแล้วก็ทั้งหางเนาะครับเนาะ ตีอย่างละดอกเสร็จแล้วก็มาตีทั้งกลาง ครับผม เพราะว่าตะปูมันมีน้อยนะ ตะปูมัน บ่ยาวครับผม มีแต่ตะปูเข็ม มันตอกลงดินแล้วมันบ่แน่นเนาะครับเนาะ ตะปูมันสั้น ครับ ก็เลยต้อง ตอก บาไปครับ เพราะว่า เพื่อเฮ็ด ให้มันไว้ก่อนเนาะครับเนาะ มื้ออื่นค่อยไปซื้อตะปูใหม่ มาตอกครับผม บาดนี้สิตอกเต็มที่เนาะ มันสิได้มาตรฐานขึ้นเนาะครับเนาะ ครับ มันก็ต้องใช้เวลานะครับผม ถ้าผมบ่พากย์ FC อาจสิเบื่อครับผม ส่วนหลาย นี่แหละครับชีวิตของคนเนาะครับก็เฮ็ดไปเมาะๆแมะๆแบบนี้แหละครับผม แต่ส่วนเมียผมก็เฮ็ดเวียกเนาะ เฮ็ดเวียกอยู่ในเรือนครับผม เพิ่น ก็ปัดกวาดทำความสะอาด เพิ่นมาแต่ขุดมันแซงเนาะครับเนาะ ผมก็เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่เรือนเนาะครับผม เพิ่นไปเพิ่นก็มานะ คราวเดียวหนึ่งเนาะครับ เพิ่นก็ได้อยู่ดอกครับมันก็ได้ ครับผม ว่าสิถ่ายเบิ่งก็เลยมันค่ำก่อนครับผม ก็เลย มาเฮ็ดสวนผักก่อนครับผม บ่มีไผ ถ่ายให้นะครับผม ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายมันให้เบิ่งเนาะ ครับผม เป็นมื้อใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับ มันแซงครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับเนาะ เมียผมไปขุดมานะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ กำลังต่อครับผม ตอกลงไปบาไปทีละดอกนะครับ ตอนนี้ ครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆเฮ็ดไปคิดไปครับผม เนาะ ตามประสา แต่ละคนเนาะครับผม คนคิดบ่คือกันเนาะครับ คนเฮ็ดงานเนาะ บางเทื่อก็ เราบ่มีไม้บ่มีไหล เราก็ เอาอิฐ เอาหินจั่งซี้ มาวาง เป็นนั่นน่ะ เป็นขอบเนาะครับเนาะ เพื่อให้บ่ให้อิหยังย่างเข้าไป หรือว่า คนเก็บผักนี่ไปเหยียบผักเนาะครับเนาะ เขาสิบ่เห็นผักที่เราปลูกเนาะครับ ถ้าบ่เฮ็ดเป็น เครื่องหมายเนาะ ครับผม ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ครับผม ผมไปเห็นอยู่ใน YouTube ครับ บางเทื่อเขา ออกแบบ เฮ็ดให้เราแบบสนใจครับผม แต่ว่าผมบ่มีงบเนาะ แต่ว่าผมก็เฮ็ดตามที่ผมมีครับผม เอาไม้มาเฮ็ดเอาเนาะครับเนาะ ส่วนหลายเนาะ อันนี้ก็ใกล้สิค่ำครับผม เป็นเวลาที่ รวดเร็วครับผม ตอนนี้ผมก็ต้องเร่งมือครับผม เนาะ ครับ ส่วนหลายก็ โอ้ เฮ็ดไปผมก็ บางเทื่อก็หลงก็มีครับผม ลืมหน้าลืมหลัง
เพราะเราได้ใช้เวลาเนาะครับผม เพราะว่ามันเป็นเวลาที่ รวดเร็วครับผม ค่ำคืน ยามค่ำนี่สิค่ำมันคราวเดียวครับผม ยามสิค่ำแป๊บเดียวเองอะ เวลาเนาะ คราวเดียวค่ำแล้ว โอ้ยเนาะว่าเสียดาย ใกล้สิแล้วแล้วนะครับผม หมายถึงว่า ตอนผมเฮ็ด โอ้ตอน ผมเฮ็ดสวนผักเนาะครับ อยู่ทางพู้นเนาะ คราวเดียวค่ำแล้วครับผม ใกล้สิแล้วแล้ว จนได้เอาไฟครับผมได้มาไต้น่ะ ได้มาตีแล้วก็จั่งแล้วครับผม ครับก็คลิปนี้ ก็สิจบเนาะครับเนาะ ก็ ไปเบิ่งคลิป ต่อไปนะครับเนาะคลิปที่2ครับผม เพื่อ มันสิออกมาแบบใดนะครับเนาะ ครับไปก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์รักต่างวัย Channel ด้วยนะครับ กับทีมงานของ ผมด้วยนะครับผมเนาะไปครับไป เบิ่งนะครับ ว่าผลมันสิออกมาแบบใดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ